แต่งงานมากับฝรั่งที่ใครๆคิดว่าร่ำรวย เรื่องนี้น้องเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า คือเขาแต่งงานมากับแฟนเขาเนี่ย แฟนเขาเนี่ยคือในขณะที่มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศเนี่ย ในสายตาคนไทยด้วยกันในเมืองนั้นเนี่ย แฟนเขาจะเป็นคนที่มีฐานะ ร่ำรวย มีบ้าน มีสวน มีสวนที่ใหญ่โต มีบ้านหลังใหญ่ คือมีรถหลายคัน คือใครๆจะคิดว่าน้องเขาโชคดีได้แฟนร่ำรวยประมาณนี้ แต่น้องเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ เขาคิดว่าเขาแต่งงานเสร็จเนี่ย ฉันเรียนภาษาเสร็จฉันจะต้องรีบหางานทำให้มากที่สุด เพราะว่าสิ่งที่เขาผัวร่ำรวยอยู่เนี่ย หรือว่าที่ผัวมีอยู่เนี่ย คือลึกๆน้องเขายังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้ว คือมันเรื่องจริงหรือว่าเขาผ่อนอยู่หรือว่ามันคืออะไรยังไง คือน้องเขาไม่รู้เลย แล้วเขาก็เลยคิดว่า คำว่าร่ำรวยสำหรับเขาอะ มันไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าตัวเขาเองอะ เขาจะต้องทำยังไงให้ยืนด้วยตัวเองให้ได้ไวที่สุด น้องเขาก็เรียนภาษาแล้วในขณะนั้นเขาก็ทำงาน ทั้งๆที่คนในเมืองนั้นก็บอกว่า โอ๊ย ผัวรวยขนาดนี้ยังจะทำงานอีกเหรอ หรือว่าผัวไม่ให้ ผัวเอามาเลี้ยงเป็นทาสหรืออะไร ก็นินทากันไป ตามภาษาเนาะ นินทากันไป เพราะว่าผัวก็เป็นที่รู้จักของคนในเมืองนั้น ประมาณว่า คือเราก็ไปเล่าด้วย เวลาเราไปเรียนภาษาเรียนอะไร เราก็ไปเล่าด้วยว่าผัวเรามีบ้านมีโน่นมีนี่ อันนี้เป็นเรื่องปกติของคนไทยที่บางครั้งถ้าเราไม่เล่าเขาก็จะถาม คนไทยบางคนก็ชอบพูดเรื่องจริง บางคนก็เล่าเรื่องบวกไปบ้างอะไรประมาณนี้ ก็แต่น้องเขาเนี่ยเขาไม่ได้คิดที่หวังจะพึ่งสามีเกาะสามีหรือว่าอุ๊ยผัวต้องให้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้เท่านั้น คือไม่ได้สนใจตรงนี้ แต่งงานมาเสร็จแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็กินดีอยู่ดีใช้ชีวิตโอเคทุกอย่างฝรั่งก็ดูแลอย่างดีทั้งหมดนั่นแหละ แต่น้องเขาก็ดิ้นรนหาทำงาน ดิ้นรนหาทำงาน ตอนหลังเขาก็ทำงานเต็มเวลา เต็มเวลาก็คือใช้ชีวิตปกติเหมือนคนอื่น เหมือนคนอื่นเลย เหมือนฝรั่งที่เขาใช้ชีวิตเป็นคู่กันเลย คือต่างคนต่างทำงานประมาณนี้ เพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่มีลูกอยู่ในบ้าน ถึงเวลาวันหยุดก็ไปเที่ยวกันอะไรกันตามภาษา คราวนี้ผัวของน้องเขาเนี่ย ก็อยู่ได้ไม่นานเนาะ อยู่ได้ไม่นานผัวก็ไปมีผู้หญิงใหม่ มีผู้หญิงใหม่ เนี่ยคนที่มีฐานะที่เขาที่เราคิดว่าร่ำรวยอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งจีรังยั่งยืนนะ น้องๆทั้งหลายที่เข้ามาฟังเนาะ ที่ว่าเจอผัวที่รวย เจอผัวที่มีฐานะ น้องๆคะ เขาอะรวยคนเดียว เราไม่ได้ไปรวยกับเขา วันหนึ่งวันใดอะ ถ้าเขาจากไป ไม่ว่าจากอย่างใดแล้วแต่ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นของเราเนี่ย ของอะไรที่ไม่ได้อยู่ในมือเราอะ มันก็เป็นของเขาอยู่ดี ตอนนี้เขาก็ไปติดผู้หญิงใหม่ ไอ้ด้วยความที่เขามีฐานะมีอะไรอะ เขาก็ support ได้ทุกคนนั่นแหละ โดยที่เราอะไม่รับรู้ ไม่รู้เลยว่า ผัวเนี่ยไป support ผู้หญิงอื่น ในขณะที่เราอะออกไปทำงานไปอะไรอะไรประมาณเนี้ยคือจริงๆแล้วผัวนะเจ้าชู้โดยที่น้องเขาไม่รู้เรื่อง ผัวไม่ได้มีผู้หญิงใหม่ที่อยู่ในเมืองเดียวกัน ผัวมีผู้หญิงใหม่ที่อยู่เมืองอื่น แต่ไม่ใช่คนไทย ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงใหม่ที่เป็นคนไทยด้วยกันไม่ว่าอยู่เมืองไหนอะทุกคน คนไทยอะมันจะถึงกันหมดอะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเขาเป็นผู้หญิงชาติอื่นไง แล้วเวลาที่เขาไปทำงานเขาเลิกงานมาคือผัวเนี่ยไม่ได้ทำงานอยู่ในเมืองที่น้องเขาทำแล้วก็ไม่ได้ทำงานอยู่ในเมืองที่พวกเขาอาศัยอยู่เขาก็เลิกงานก็วันไหนบางครั้งเขาจะมีวันที่เขาเลิกงานครึ่งวันวันสุดท้ายของอาทิตย์เนี่ยจะเลิกงานแค่ครึ่งวันเขาก็จะแวะไปหาผู้หญิงคนนั้นก่อนโดยที่น้องเขาก็ไม่รู้เรื่องพอ กลับมาบ้านก็ใช้หมดชีวิตครอบครัวปกติสุข ธรรมดาเลย ไม่ได้มีปัญหาใดๆผัวก็ยังรักใคร่ปรองดองกันดีถึงเวลาวันหยุดก็ไปเที่ยวกันอะไรกันคือไม่ได้มีปัญหาให้เขารับรู้เลยแต่มารู้อีกทีหนึ่งคือ เรื่องมันผ่านไปเป็นปีแล้วที่ว่า ผัวไปหาเขาเลิกงานไปหาเขาแวะไปหาเขาแล้วก็คือมีการส่งเสียเงินทองให้กันใช้บ้างคือโอนเงินให้ใช้บ้างอะไรบ้างเพราะว่า เราในฐานะที่เราก็ทำงานน้องเขาบอกในฐานะที่เราก็ทำงานเราก็ไม่เข้าไปวุ่นวายในเรื่องส่วนตัวของเขาเรื่องเงินทองของเขาในบัญชีเขาไม่เคยมาตรวจว่า ใบเงินเขาในธนาคารเขาเขาโอนเข้าโอนออกไปไหนมีค่าใช้จ่ายหักอะไรไม่เคยใส่ใจเลยปล่อยตามอิสระภาพเหมือนเราทำงานเราก็มีภาระของเราเพราะฉะนั้นการที่น้องเขาส่งกลับบ้านหรืออะไรผัวก็ไม่เคยว่าฉันต่างคนต่างที่ว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับบัญชีของกันและกัน ก็ชีวิตอิสระภาพในระดับหนึ่งแต่น้องเขาก็ ก็รักผัวนะทุกคนก็รักผัวนะแต่ถามก็ดูแลเอาใจใส่ผัวอย่างดีถามว่าน้องเขาบกพร่องไหมน้องเขาบอกพี่หนูไม่ได้บกพร่องต่อหน้าที่ใดๆเลยถึงหนูจะทำงานเยอะผัวหนูก็ทำงานเยอะเช่นกันแต่การทำงานเยอะของเขาเนี่ยเงินเดือนเขาน่ะมันมากกว่าหนูหลายเท่านะแต่ หนูก็ไม่เคยคิดว่าหลังจากที่เขาเลิกงานหรือว่าช่วงหลังเนี่ยเขาทำงานเวลาน้อยลงว่าคนเราอะเวลาใกล้จะเกษียณเนี่ย ระยะการเวลาทำงานเนี่ยอาจจะเมื่อก่อนอาจจะทำงาน8ชั่วโมงก็จะอาจจะเหลือ6ชั่วโมง5ชั่วโมงอะไรประมาณนี้แล้วเวลาที่เขาเหลือนั่นน่ะเขาไปอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง โดยที่ไม่ได้รู้ระแคะระคายสิ่งใดมาก่อน เลยว่าผัวเราส่งเสียผู้หญิงคนนี้และมีผู้หญิงคนนี้อีกคนนึงในขณะที่แต่งงานอยู่กับเราเรื่องผ่านไปอย่างดีไม่มีปัญหาใดๆแต่มามีปัญหาตรงเมื่อผัวป่วย สามีป่วยเข้าโรงพยาบาล ในเมื่อสามีป่วยเข้าโรงพยาบาลน้องเขาก็คือเลิกงานเขาก็ไป มันจะไปเยี่ยมไม่ได้บางทีมันมืดแล้วเขาจะที่ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีเขาจะกำหนดเวลาเยี่ยมใช่ไหม แต่ วันหยุดอะ น้องเขาก็ไปเยี่ยมสามีไงก็ไปเยี่ยม ฉะนั้นไปเยี่ยมก็ไปเยี่ยมปกติก็ไม่มีใครมา แต่บังเอิญไปเจอคนไทยคนหนึ่ง เขาก็อยู่โรงพยาบาลเช่นกัน เขาก็บอกว่าที่วันที่เธอไม่ได้มาเยี่ยมผัวเธอเนี่ยมันมีผู้หญิงมาเยี่ยมผัวเธอนะ ถามว่าทำไมผู้หญิงไทยคนนี้ถึงได้รู้ ก็เพราะว่าคนมาเยี่ยมอะเขาจะไปลงชื่อเขาจะไปถามชื่อที่หน้าเคาน์เตอร์บังเอิญ คนไทยที่ป่วยคนเนี้ยเขาลงไปรับญาติเขาพอดีแล้วเขาได้ยินผู้หญิงคนนั้นพูดชื่อของสามีน้องเขาชื่อนามสกุลของสามีน้องเขาเขาก็เลยรู้ แล้วเวลาที่ คือผู้หญิงไทยคนนี้เขาไม่ได้ป่วยหนักถึงขนาดต้องนอนคาเตียงบางทีเขาจะเดินลงมาข้างล่างเนี่ยถ้าเดินลงมาในเวลานั้น ก็ประมาณก็เขาไม่ได้บอกว่าเวลาไหนนะก็จะเจอผู้หญิงคนนี้เข้ามาทุกครั้ง คือซึ่ง2อาทิตย์ที่ผัวเขาป่วยอยู่เนี่ย น้องคนไทยคนนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าเขาเจอผู้หญิงคนนี้ไม่ต่ำกว่า5ครั้ง แต่เมียไม่อยู่นะเมียไปทำงานแล้ววันที่เมียมาเยี่ยมก็เมียมาเยี่ยมไงก็ไม่ได้มีใครไง ทีนี้ คนไทยคนนี้ก็บอกคนไทยเนาะคนไทยก็บอกด้วยกันเขารู้จักกันเป็นมันอยู่ในเมืองเดียวกันเขาก็บอกให้ฟังว่าเธอไม่ได้มาเยี่ยมผัวเธอมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเยี่ยมผัวเธอนะ รูปร่างแบบนั้นหน้าตาแบบนั้นหน้าตาแบบนี้คนต่างชาติอะไรเขาก็เล่าให้ฟัง น้องเขาก็เอ๊ะใครเนาะถามเราถามผัวว่าเธอเหงาไหมฉันไม่ได้มาเยี่ยมเธอโอ้ไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่ได้อะไรประมาณนี้ก็คุยกันโอเค ก็ถามว่าเธออยากให้ฉันมาเยี่ยมทุกวันไหมโอ้ไม่เป็นไรหรอกเธอทำงานไปเถอะผัวก็ว่าเช่นนี้ แต่นี้ด้วยความที่คนไทยอีกคนมาเล่าให้เราฟังแล้วน้องเขาก็เลย กลับบ้านเอ๊ะเราจะทำยังไงที่เราจะได้รู้เรื่องนี้เพราะว่าตัวเองก็ต้องไปทำงานไม่สามารถไปดักจับได้มันไม่ใช่ว่าอุ๊ยลางานเพื่อไปดักจับกิ๊กของสามีมันก็ไม่ใช่เนาะทุกคนเขาก็เลยไปเปิด ไอ้ ธนาคารของผัวมันจะมีเขาจะทุกเดือนน่ะมันจะมี บ้านเราเรียกอะไรพี่ไม่เข้าใจนะแต่ว่า <chuckles> พี่จำไม่ได้แต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียก Kontoauszug คือมันเป็นการรันของ ธนาคารว่าโอนเข้าโอนออกเงินเข้าเท่านั้นเท่านี้หักค่าอะไรเท่านั้นเท่านี้โอนให้ใครอะไรแบบนี้มันจะมีมาทุกเดือนน่ะ เดี๋ยวต้องไป น้องเขาก็เลยมารื้อดูเนี่ยก็คือว่า เงินจะมีเงินโอนเข้าธนาคารของผู้หญิงคนเนี้ย ทุกเดือน โดยที่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร ไม่รู้ว่าคือใครก็ รอผัวหายป่วย ผัวหายป่วย ก็เลยดักจับผัวดูโทรศัพท์คราวนี้ดูโทรศัพท์ทุกคนดูโทรศัพท์ ผัว แอบดูตอนที่ผัวเผลอหรืออะไรแต่เมื่อก่อนไม่เคยดูนะให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะเขาก็ไม่เคยดูของเราเราก็ไม่เคยดูของเขา ก็แอบดู ก็ไปเจอข้อความที่เขาแชทกันใน WhatsApp ทุกคนใน WhatsApp อันนั้นอันนี้ที่รักอย่างนั้นที่รักอย่างนี้ ซึ่งน้องเขาบอกว่าหนูไม่เคยดูมาก่อนเขามีรูปคู่กันเขามี ทำอาหารให้กันกินแต่หนูก็ไม่เข้าใจว่าในขณะที่เขาทำให้อาหารให้กันกินในวันนั้นที่เขาทำให้กันกินที่ว่า เขามีในรูปส่งมาให้ดูอะไรไหมตอนเย็นเขาก็มากินกับหนู แต่ตอนบ่ายเขาไปกินอาหารกับผู้หญิงคนนั้น ตอนเย็นมากินกับหนู ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่า เฮ้ย ไม่มีเฮ้ยเลย คือเขามีผู้หญิง2คน แต่นี้เมื่อรู้เรื่องแล้วก็เลยคุยกันในฐานะที่เราก็แต่งงานกับเขาเนาะ เราแต่งงานกับเขา เราก็อยากจะรู้ความจริงว่าคืออะไร น้องเขาก็เรียก ก็คุยกับผัวตรงๆว่า เธอมีอะไรอยากจะบอกฉันไหม เออ ไม่มี ฝรั่งบอกว่าไม่มี ฉันไม่ได้มีอะไรจะบอกเธอเลย น้องก็เลยถามว่า เธอมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งใช่ไหม โอ้ยผัวนี่แบบว่า เธอเอาอะไรมาพูด อย่างงั้นนี่ก็เอะอะโวยวาย น้องเขาก็เลยบอกว่าเธอ ฉันน่ะไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาล ฉันก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไปกำลังไปเยี่ยมเธออยู่ แล้วตอนนี้ ฉันก็เลยไม่ได้เข้าไป และหลายครั้งที่ฉันไปตรงกับเขา ฉันลางานออกมา เพื่อฉันไปเยี่ยมเธอ แล้วฉันไปตรงกับเขา แล้วเห็นเขาไปเยี่ยมเธอตลอด แต่ฉันถามเธอแล้วเธอบอกว่าไม่เคยมีใครมาเยี่ยมนอกจากฉัน อันนี้พอน้องเขาเล่าให้ฟังปุ๊บฝรั่งก็ตกใจเนาะอุ๊ยตกใจ อ้าวเธอเห็นเหรอเห็น แล้วฉันรู้ด้วย ตอนนี้ฉันแอบดูโทรศัพท์เธอ ฉันเห็นหมดทุกอย่างว่าเธอกับเขาเป็นอะไรกัน เธออยากจะเล่าอะไรให้ฉันฟังไหม เธอคิดอย่างไรหรือต้องการอะไร ในไอ้ความที่ว่าเราเป็นเมียเราก็เสียใจเนาะที่ผัวเราเป็นแบบนี้เนาะ แต่น้องเขาก็ดีใจนิดหนึ่งที่ว่าโชคดีของฉันแท้ที่ฉันเนี่ยไม่คิดว่าจะเกาะผัวกินผัวรวยอยู่แล้วไม่ทำงาน ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่ได้ทำงานทำการนะน้องเขาคงไม่กล้าที่จะพูดเพราะกลัวว่าถ้าเลิกกันแล้วจะอยู่อย่างไร จะใช้ชีวิตอย่างไร อันนี้น้องเขาไม่ได้แคร์ เขาก็เลยคุยกับผัวเขา ผัวเขาบอกว่าเขามีโลก2ใบเขามีคนหนึ่ง เขามีมาก่อนที่จะแต่งงานแล้ว แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้เลือกที่จะแต่งงานด้วย เขาเลือกเรา เขาเลือกเรา น้องเขาบอกถ้าเลือกฉัน เธอก็ต้องเลิกกับผู้หญิงคนนั้น เธอจะมามี2คนแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าฉันก็หนึ่งเหมือนกัน ฉันมาอยู่กับเธอ ฉันก็มีคนเดียว ถ้าฉันมี2คนบ้าง อีกคนนึงอยู่ประเทศไทย และอีกคนอยู่ที่นี่ เป็นเธอ เธอจะว่าอย่างไรผู้ชายก็ถ้าพูดอย่างนี้ก็พูดไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยคิดจะหย่ากัน คิดจะหย่ากัน น้องเขาเลยพูดว่า เนี่ย เธอมีทรัพย์สมบัติมากมาย ถ้าเกิดว่าหย่ากันเนี่ย ทรัพย์สมบัติมันก็ต้องแบ่งกันอะไรกัน นี่เขาพูดมาเฉยๆ น้องเขาไม่ใช่ว่าอยากได้ของผู้ชายนะ พูดมาเฉยๆว่า เธอมีฐานะอย่างเงี้ย ถ้าเธอหย่ากับฉันเนี่ย เธอก็ต้องแบ่งทรัพย์สมบัติมากมาย รู้ไหมฝรั่งบอกว่าไง เธอทรัพย์สมบัติอันเนี้ยมันไม่ได้ชื่อฉันเลยสักอย่างเดียว รถก็ชื่อฉันแค่คันเดียว ส่วนรถอีก2คันน่ะไม่ใช่ชื่อฉัน เป็นชื่อพ่อกับแม่ฉัน บ้านก็ไม่ใช่ชื่อฉัน บ้านเป็นบ้านชื่อพ่อกับแม่ฉัน ฉันเป็นคนผ่อนเฉยๆ แต่ว่าไม่ใช่ชื่อของฉัน คือจริงๆแล้วบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านของพ่อแม่เขาทุกคน แล้วตอนนี้พ่อแม่เขาเนี่ยย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง เกษียณแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง ที่เขาซื้อห้องไว้สำหรับเป็นที่พักตากอากาศ ตอนนี้เขาก็เลยไปใช้ชีวิตกันที่นั่น ไอ้บ้านหลังใหญ่ที่ว่าฝรั่งคนนี้มีเนี่ย มันไม่ใช่ของเขาเป็นของพ่อแม่เขา พ่อแม่เขายังมีชีวิตอยู่ สรุปแล้วฝรั่งคนนี้ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้มีอะไรเลย มีแค่รถคันเดียวเท่านั้นเอง น้องเขาเดิน อ๋อ เธอมีรถคันเดียวเหรอ เธอทุกอย่างนี่เป็นของพ่อแม่เธอเหรอ ใช่ เป็นของพ่อแม่ ไม่ใช่ของฉันเลย ฉันอยู่ ฉันก็จ่ายค่าเช่า ซึ่งค่าเช่านี้ก็คือฉันก็เป็นการผ่อนบ้านไปให้พ่อแม่ คือแทนที่ว่าพ่อแม่จะเป็นคนผ่อนก็คือเขาก็เป็นคนผ่อน เพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ชื่อเขา ชื่อพ่อแม่เขา ฉะนั้นสรุปแล้วก็คือฝรั่งคนนี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่รถคันเดียว แล้วก็มีเงินเดือน เงินเดือนก็เป็นหนี้บัตรเครดิตอันนู้นอันนี้ สรุปแล้วที่ว่าใครๆมองว่าฝรั่งคนนี้รวย ไม่ได้รวยเลย น้องเขาบอกว่าตอนนี้พี่หนูกำลังจะหย่ากับเขา เพราะว่า จับได้หลายครั้งแล้วขอให้เขาเลิก เขาก็ยังไม่เลิก แต่คำพูดทุกครั้งที่คุยกันก็คือเลือกหนู เลือกหนู แต่ก็ยังมีคนอื่นอยู่แบบนั้น เรื่องนี้หนูอยากมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า การที่คิดว่าผัวรวย ผัวเรารวยมาก มีบ้าน มีรถ มีนู่น มีนี่ มีหลายๆอย่าง เราไม่จำเป็นต้องทำงาน หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะมาเล่าให้หลายๆคนฟังว่า ฝรั่งหลายๆคนใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆ บ้านช่องเป็นของพ่อของแม่ ถ้าพ่อแม่เขายังอยู่ มันยังไงก็ไม่ใช่ของเขา ซึ่งการที่เราเป็นเมียเขา เราจะไปแบ่งทรัพย์สมบัติจากพ่อแม่เขา เราก็ไม่ใช่เมียพ่อเขา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นก็จะเล่าให้ฟังว่า ที่ใครๆมองว่า ถ้าเลิกกับผู้ชายคนนี้ น้องเขาบอกใครๆมองว่าถ้าเลิกกับผู้ชายคนนี้ น้องเขาจะต้องได้ ผู้ชายคนนี้ต้องรับเลี้ยงดูน้องเขาต้องส่งเสียเลี้ยงเขา ไม่ต้องเลี้ยงดูค่ะ เพราะน้องเขาทำงานเสียภาษี รับเลี้ยงดูหมายถึงว่าถ้าน้องเขาไม่ได้ทำงาน น้องเขา มีงานแค่มินิจ็อบงานนิดๆหน่อยๆเท่านั้นอย่างเงี้ย ฝรั่งต้องเลี้ยงดู แต่อันนี้น้องก็ทำงานเต็มเวลา ทำงานเหมือนคนชาตินั้นเลย ฉะนั้นฝรั่งคนนี้ก็ไม่ต้องเลี้ยงดู มีแต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงวัยเกษียณ ฝรั่งคนนี้อาจจะต้องแบ่งเงินเกษียณให้ ตามจำนวนปีที่น้องเขาแต่งงานอยู่กับฝรั่งคนนี้ ก็แค่ประมาณนั้นเอง ฉะนั้นอย่าไปคิดว่าการแต่งงานกับฝรั่งผู้ร่ำรวย หรือมีฐานะ มีบ้าน มีช่อง มีรถ มีลาหลายคัน ถ้าเกิดว่าเลิกกับเขา เขาจะต้องแบ่งนั่นแบ่งนี่ให้เรา ไม่จริงเสมอไปค่ะ ทรัพย์สมบัติอันนั้นน่ะ มันอาจจะมีหนี้สินมากกว่า ที่เขา มีอยู่ก็ได้ ฉะนั้นอย่างฝรั่งคนเนี้ย เขาเป็นหนี้บัตรเครดิต <coughs> บ้านก็ไม่ใช่ของเขา รถก็เป็นของเขาแค่คันเดียว อีก2คันก็คือของพ่อของแม่เขา คือมันก็คือของเขานั่นแหละ แต่เขาใช้ชื่อพ่อชื่อแม่เขา ถามว่าเขาขับไหมรถ3คัน เขาขับรถ3คันค่ะ แต่ว่า มันเป็นชื่อพ่อชื่อแม่เขา ถามว่าด้วยเหตุผลอะไร อันนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร มันมีหลายๆคนที่ฝรั่งหลายๆคนที่ มีรถของตัวเอง แต่ใช้ชื่อผู้อื่น เขามีเหตุผลทางด้านการเงินหรืออะไรสักอย่างของเขา โดยที่ว่าเราบางทีเราก็ไม่ได้รับรู้เรื่องเหล่านี้ ฉะนั้น การที่มีผัวรวย มีฐานะ มีรถหลายคัน ใช่ว่า <coughs> เลิกกันเราจะได้สิ่งเหล่านั้น หรือว่าต้องแบ่งสิ่งเหล่านั้นให้เราเสมอไป อย่างเรื่องของน้องคนเนี้ย มันก็เป็นชีวิตฝรั่งธรรมดาคนหนึ่งอะที่ว่ามีโลกสองใบถามว่าคนไทยก็มีไหมคนไทยก็มี หลายๆคนจะคิดว่าฝรั่งเนี่ยจริงใจ รักเดียวใจเดียวแต่งงานกับเราก็จะอยู่กับเราตลอดชีวิตสมัยก่อนมันอาจจะใช่ แต่สมัยเนี้ยฝรั่งมันก็ modern แล้วทุกคนฝรั่งมันก็ modern บางทีเนี่ยแต่งงานกับเมียไทยก็ไปมีโลกใบที่2ที่3อยู่ประเทศไทยก็ส่งเสียให้ถ้ามีเงิน พอสมควรก็จะไปส่งเสียให้กับผู้หญิงไทยบางคนก็มีเมียเป็นคนไทยแต่ก็มีกิ๊กที่เป็นคนไทยอีกก็มีอันเนี้ยมันก็มีมันเรื่องของเมียฝรั่ง ชีวิตฝรั่งเนี่ย มันไม่ใช่ว่า ฝรั่งแต่งงานกับเราแล้วจะอยู่กับเราตลอดไปและคนเดียวและจะไม่มีใครเลยตลอดชีวิตมันไม่เหมือนกันฝรั่งบางคนเขาเป็นคนเจ้าชู้เหมือนคนไทยก็มี คนไทยที่เขาดีไม่เจ้าชู้เลยรักเดียวใจเดียวก็มีฉะนั้นไม่ว่าชาติไหนมันเหมือนกันหมดอย่างเรื่องของน้องคนนี้น้องเขาก็บอกว่าพี่ หนูแต่งงานมากับคนรวยดีนะหนูไม่ได้คิดว่าคือหนูคิดว่าเขารวยคนในเมืองนั้นก็คิดว่าเขารวยดีนะหนูไม่คิดว่า ไม่จำเป็นต้องแต่งงานหนูพยายามยืนด้วยตัวเองให้ได้ไวที่สุดน้องเขามีงานมีการทำรายได้ดีน้องเขาเรียน ขับรถคือเขาสามารถขับรถไปทำคือใช้ชีวิตปกติเหมือนคนในประเทศนั้นเลยฉะนั้นการที่ว่าไม่ถูกใจหรือไม่พอใจที่ผัวจะมาทำกับเขาแบบนี้เขาก็ขอหย่า เขาก็ไม่จำเป็นต้องง้อผัวอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีของ ผู้หญิงไทยบางคนเนี่ยมาเพราะคิดว่าผัวรวยไม่จำเป็นต้องทำงานอย่างนั้นงี้แต่เวลาเขามีแบบเนี้ยก็ต้องอดทนไงคะเพราะว่าไม่งั้นจะอยู่ยังไงเลิกไปสรุปแล้วทรัพย์สมบัติเขาไม่มีก็ไม่มีจะแบ่ง บางคนน่ะ อยู่คนเดียวไม่ได้ภาษาไม่เก่งพูดกับใครไม่รู้เรื่องพูดได้กับผัวอย่างเดียว ก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ ก็ต้องอดทนอยู่เพราะว่าความที่ตัวเองไม่เป็นภาษาไม่กล้าที่จะออกไปเผชิญโลกภายนอกไม่รู้จะทำงานอะไรดีไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีก็จะลำบาก สำหรับน้องคนนี้ เขายืนด้วยตัวเองได้เก่งมากเขาทำถูกต้องผู้หญิงไทยหลายๆคนน้องๆสายฝอหลายๆคนแต่งงานมาถ้าเจอฝรั่งรวย เขารวยเขาคนเดียวค่ะเราไม่ได้รวยด้วย นึกถึงว่าทรัพย์สมบัติน่ะยังเป็นของเขาเราแต่งงานกับเขาว่าแป๊บเดียวเราจะอุ๊ยถ้าเลิกกันเราจะต้องได้นะไม่ได้ค่ะไม่ได้แล้วฝรั่งเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าแต่งงานกับเรามาถ้าเกิดว่าเลิกกันอันนู้นอันนี้ต้องเป็นของเราก่อนที่เขาจะเลิกกับเราเนี่ยเขาแยบยลถ่ายเทสมบัติเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะได้ของเขามากมายหรอกฝรั่งมันก็หัวหมอเหมือนกันฉะนั้น หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ฟังเรื่องของน้องเขาน้องเขาไม่ได้คิดถึงความรวยของสามีเขาจึงไปทำงาน และสิ่งที่เขาคิดว่าครอบครัวมีความสุขเขามีโลกใบที่2มาตั้งแต่ก่อนที่น้องเขาจะแต่งงานและก็ไม่เลิกกันยังอยู่กันด้วยกันต่อแวะเวียนไปหาโดยที่ว่าเขาอาจจะถูกใจอะไรกันสักอย่างหนึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้ห้ามกันแต่ถ้าเราเป็นคนไทยเรารับไม่ได้เรามีงานมีการทำของเราเราก็เลิกมันก็เท่านั้นเองเราก็ใช้ชีวิตเหมือนที่เราใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยถามว่า น้องเขาสูญเสีย อะไรไปไหมก็แค่เสียใจแต่น้องเขาได้ทำงานอยู่เมืองนอกน้องเขามีชีวิตอยู่เมืองนอกน้องเขาใช้ชีวิตเหมือนประชาชนของประเทศนั้นเลยฉะนั้น เมียฝรั่ง ต้องยืนได้ด้วยตัวเองค่ะอย่าคิดว่าผัวรวยเราจะต้อง อยู่กับเขาไม่ต้องทำงานทำการจะเกาะผัวกินฉะนั้นการเกาะผัวกินไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไปนี่ไม่ใช่ทุกพี่ไม่ได้ว่าทุกคนนะคะหลายหลายคน เจอเหตุการณ์แบบนี้ถูกทิ้งกลางคันจากผู้ชายที่เราคิดว่าเขาร่ำรวย